นิ่วหินปูนก็ถ้าแผนปัจจุบันก็คือยิงนิ่วออก แต่ถ้าแผนไทยก็คือ ถ้ามันละลายออกได้เป็นนิ่วแบบเม็ดทราย เป็นก้อนเล็กๆ แบบหินทรายเนี่ย มันจะออกมันจะหลุดออกมากับฉี่อาฉี่มันจะขุ่นฉี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะขับออกเอง แต่ถ้าพี่เป็นนิ่วหินปูนแบบก้อนแข็งๆ หนักๆเลยอ่ะยังไงก็ต้องไปผ่ามันบ่หาย เพราะว่ามันก้อนแข็ง สิ่งที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดนิ่วเนี่ยก็คือส่วนมากนะกินน้ำแข็งเยอะนะคะ กินน้ำไม่สะอาด พวกเหล้าเบียร์มันจะทำให้เกิดยูริกสูงหรือกรดในร่างกายมันจะทำให้เลือดมันแข็งมันเหนียว แล้วกลายเป็นก้อนหินที่มันฝังอยู่ มันจะเป็นพวกตะกอนยาที่เรากินเข้าไปมันแข็งตัวนะคะ หรือว่าพวกเหล้าพวกเบียร์พวกไขมันต่างๆ เข้าไปในตัว แล้วกินน้ำแข็งเข้าไปมันจะหนืดจะเหนียว ฝังอยู่ข้างในไตของเรา มันออกยากนะคะ ถ้าแข็งขนาดแล้วต้องยิงอย่างเดียวหรือว่าผ่าตัดอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าถ้าใครเป็นน้อยๆเนี่ย เป็นแค่แบบตะกอนเล็กๆน้อยๆขับออกทางฉี่ได้ แค่ปรับอาหารสมุนไพรที่บำรุงไตนะคะ หาได้ง่ายๆ ใบเตยก็ขับปัสสาวะนะคะ ครูนะคะ ไปหาใบครูก็ขับปัสสาวะเหมือนกัน รากหญ้าคาเหมือนกันนะคะ พวกตะไคร้น้ำตะไคร้ก็ช่วยขับปัสสาวะ แล้วทำให้ตัวมันเย็นใบย่านางก็ได้ใบบัวบกก็ได้นะคะ กินเสริมเข้าไปแล้วกินภู่หลานไปด้วยเนาะ